มาต่อกันนะคะที่คลิปสองนะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะให้นะคะที่นั่งคนขับเนาะเดี๋ยวพลอยเช็คให้ว่าอีกฝั่งหนึ่งปรับให้ได้หรือเปล่า ปรับไฟฟ้าหรือเปล่านะคะ ฝั่งนี้ก็ปรับไฟฟ้าด้วยเช่นกัน นี่นะคะ มาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคนะคะ กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าได้กระจกมองข้างนะนี่พับเข้าได้ เวลาจอดนะคะ ก็ควรจะชนกระจกเรานะคะ ก็พับเก็บได้เลยนะ ชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล นะคะ เจ บี แอล สองฝั่ง โอ้ my god นะคะ เสียงดีๆเลยแหละนะคะ รถปี สิบเก้า นะคะ ไมล์คือไมล์แท้นะ รถที่ร้านไม่กลับไมล์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้าห้า นะคะ ใครไม่ติดเรื่องไมล์นะ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือรถขับใช้งานได้ตามปกติ เข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ แบบนี้สบายใจได้นะ book service อยู่นี่นะคะ ได้พวงมาลัยนะคะ Paddle Shift พวงมาลัยตกแต่งลาย Kevlar นะคะ มี Cruise Control ให้นะคะ ปรับโหมดต่างๆที่หน้าจอได้เลยนะ ใช้งานกันแบบสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ได้จอทัชสกรีนนะคะ นี่ก็จะมีนี่กล้องมองหลังให้นะคะ ปรับใช้งานนะคะ ทุกโหมดได้หมดเลยนะคะ เมนูก็กดไปที่เมนูได้เลยนะนะคะแอร์นะคะ ปรับด้านล่างนะคะ มีแบบมีจอแสดงผลดิจิตอลแบบนี้นะคะ ปรับใช้งานนะคะ ปรับอุณหภูมิกันแบบให้เย็นฉ่ำๆได้ง่ายๆเลย กุญแจคันนี้มีมาให้ถึงสองดอกนะคะ นี่เลยนะ มีกุญแจให้สองดอกเป็นกุญแจ Smart Keyless ตรงนี้เป็นที่วางแก้วนะคะ ซึ่งก็ดีไซน์นะคะ แล้วก็ลาย Kevlar ทุกคนนะคะ ตอนนี้ที่วางแก้วติดแล้วนะ โอเคนะคะ โหมดการขับขี่มีให้หลายโหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode นะคะ Power Mode ได้หมดเลยนะคะ อะไรที่แบบทำให้คุณได้สะดวกสบาย Fortune ทำให้ได้เลยนะ สุดยอดไหมนะ สุดยอดเลยนะคะ สวยจริงๆนะทุกคนนะคะ อยากได้คันนี้ไหมนะคะ หนึ่งล้านมีทอนนะคะ เพียง เก้าเก้าเก้า เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็จะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท คือมันไม่ไม่ได้ผ่อนสูงแล้วนะ แล้วถ้าคนมีเครดิตดีๆนะ เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ คันนี้นะ ชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล รอบคัน สวยจริงๆ แอร์เย็นฉ่ำๆ และเพลงจะเพราะมาก ทำให้การเดินทางของคุณนะคะ มีความสุขมากยิ่งขึ้น พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ เต็มคันแบบนี้นะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับ Fortune นะคะ แล้วก็รัก Fortune อยู่แล้วนะ คันนี้พลอยคิดว่าตกคุณไม่ยากนะคะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณที่ดูกันจบค่ะ ขอบคุณค่ะ